สวัสดีค่ะ Meow เองนะคะ วันนี้ Meow ก็จะมา บอกบุญก็คือเดี๋ยว Meow จะตัดผมเพื่อไปบริจาคให้ผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ก็ให้ดูความยาวผมก่อน ตอนนี้ก็ยาวถึงประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดถึงติ่งหูเลยนะคะ เอาแบบสั้นที่สุดอะค่ะ ก็เมื่อกี้วัดแล้วคร่าวๆได้ประมาณ 16 นิ้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะได้กี่นิ้วนะคะ วันนี้เราตัดเองที่บ้านเพราะว่า กลัวว่าไปตัดที่ร้านแล้วเดี๋ยวเขาจะแบบว่าตัดให้ความยาวผมเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวตัดเองก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปมัดผมก่อนเพื่อตัดผมนะคะ ค่ะอันนี้เราก็ไปมัดผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามัดเป็น2แกะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมัดเป็นรวบเดียวแล้วมันจะตัดแล้วผมมันจะกระเด้งนะคะ ก็เลยมัดเป็น2ฝั่ง ลองดูค่ะ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าคลุมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูตอนตัดกันนะคะ คุณแม่ตัดให้นะคะ พร้อม <laughs>
เอาแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรวบให้หมด แต่ว่าอันนี้มันก็เศษๆแล้วนะ มันไม่พอที่จะนั่นละ ความยาว
โอ้ยตัดไปเลย
เอาใหม่ไหม เทคใหม่ไหมเอาโคนเลยนะ
เฮ้ย มาเดี๋ยวก่อนถ้า เดี๋ยวนะ อ่ะ
นี่นะ อ๋อ เราเอาให้สุดเลยนะ นี่เขาจะได้มีเหลือชายให้เยอะที่สุด
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เนี่ยน้องแม่เอามาถึงบนเนี้ย เนี่ย เนี่ย คือเอามาถึงโคนเลยอ่ะ
แต่หมายถึงว่ามันไม่เห็น
เดี๋ยวไม่ดีก็ไปซอยละกัน
ค่ะ มันไม่เห็นตอนตัดอ่ะ
เห็นตอนตัดยาง ให้เขา เนี่ย อันนี้ไหมติ่งหูเลย อ๋อ นี่นะ นี่นะคะ เนี่ย มือบัง เอาละ ติ่งหูเลยนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะ สงสัยเราจะได้ซอย เราจะได้ซอยแล้ว
มาโน
เราจะได้ซอยแล้ว ฝีมือแม่ นี่แบบสดๆเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวมารัดก่อน
โอ้โหผม
เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกเท่านี้เอาเนี้ย
อ่ะ
มันไม่ใช่ติ่งหูเลยล่ะ เดี๋ยวน้ำยางหลุด
นะคะ <laughs> ก็จะได้โอ้โหมาผมมัน
เอาสุดๆไปเลยไหนๆจะให้เขาทั้งทีแล้ว
ไม่ แต่มัน โอ้ย
มีหวังได้ซอย
ไม่แต่เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมา เนี่ยขอดูข้างหลังหน่อยนะ
มีหวังเนอะนี่มันไม่ใช่นั่นละมีหวังได้ซอยแน่ละ
ข้างหลังมันเป็นยังไงอะ ไม่รู้ว่าข้างหลังมันเป็นยังไงประเด็น
คือข้างหลังตอนนี้สกอยมาก
อันไหนขอดู
เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะข้างหลัง
ต้องโดนล้อแน่เลยไปทำงาน
เนี่ยไหนๆเราจะให้เขาแล้วให้สุดๆไปแล้ว
เป็นอะไรอะมารุโกะเป็นแตงโมจินตลาเลยจ้า
มันจะได้มีความตื่นเต้นชีวิตมันจะได้
อ่ะนะคะอีกข้างหนึ่งนะคะ
ไอ้ข้างหนึ่งนะคะชีวิตมันจะได้นั่นไง
ไม่คือมันโหสาว แล้วอย่างนี้เราจะมัดทำไม
เฮ้ย อย่าไปกักอย่าไปกักไหนๆให้ละให้ไปแล้วให้ไปให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยาว
นะคะ เราทำเพื่อทุกคนนะ
สองข้างมันต้องเท่ากัน คือไหนๆไอ้นั่นละสองข้างมันต้องเท่ากัน แหมนี่ไม่ค่อยนั่นละเดี๋ยวนี้ แล้วนี่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวด้วยนะเนี่ยกล้าไปนะ
ทำไงดีใส่วิก
ไม่ต้องใส่
เรามีวิกนะทุกคน
ความจริงเราก็สกอยอยู่แล้ว
แต่เราไม่ค่อย
เราก็สกอยอยู่แล้วอ่ะอย่าคิดมากอ่ะ
เรามาเดี๋ยวหนูไป เดี๋ยวค่อยไปเล็มที่ ร้านตัดผม
เดี๋ยวเล็มให้หนึ่งสองสามเอาให้สุดๆเลยนะ
โอ๊ยมา ไม่ นะคะฝีมือของ
เอาเหอะไหนๆจะให้เขาละเราไหนๆเรามีใจกับบริจาคอย่าคิดมาก
คุณแม่นั้น ก็คือ
ไป
นะคะ
เราจะได้
ก็ขอให้ งั้นขอปิดคลิปเลยละกันได้ความยาวเท่านี้แต่ไม่รู้ไม่อยากวัดแล้วอะก็ประมาณเนี้ยแหละ
ร้องไห้แล้วเนี่ย ร้องไห้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอรัดอีกมันจะอันที่สั้นที่สุดของมันเนี่ยได้เท่านี้ค่ะเนี่ยได้แค่นี้
16 นิ้ว ค่ะ
คือไหนๆจะให้เขาแล้วนะ
ก็คือ
อย่าไปกักไว้เลย
ไม่เห็นหน้ามาเลย ก็คือขอให้อานิสงส์ผลบุญในการบริจาคผมนี้ขอให้เรามีผมที่
หนาๆสวยๆ
หนาๆกว่านี้นะคะ
เนี่ยค่ะเลี้ยงตั้งนาน
โอ
เนี่ยค่ะดู
แต่มันก็สบายหัวดีนะคะเพราะว่าแบบ
ดีแล้วไม่เปลืองยาสระผม
เดี๋ยวจะไปตัดหน้าม้าต่อ
ไม่เปลืองยาสระผม
ไม่แต่ข้างหลังคือมันดูไม่ค่อยดีเลยอะเท่าที่จับอะ
ช่างมันเดี๋ยวไปซอย
อันนี้เป็นวิธีการส่งผมนะคะ เห็นไหม ก็คือเขาให้เอาผมที่ตัดแล้วผึ่งให้แห้งอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นกรณีที่ผมเพิ่งสระค่ะแต่เนี่ยของเราสระแล้วแล้วก็ผมแห้งสนิทแล้วก็เลยเดี๋ยวจะใส่ซองเลยก็เขาบอกว่าให้มัดบนมัดล่าง แล้วก็ ตัดหนังยางเก่าออก แล้วก็กรอกข้อมูลในกระดาษนะคะว่า เราเป็นผมชนิดไหน ประมาณนี้เราก็คือผมดำ มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
<laughs> ไม่เห็นเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปในถุงนะคะ
ค่ะ
งั้นเรามัดเลยนะคะ
ค่ะ
ต้องเป็นยางมัดแบบยางมัดแกงอะค่ะ
งั้นเอายางเราดีกว่าค่ะเอายางเราดีกว่ายางมันแกงไปกินผมปะคะ
ก็เขาให้มา บอกแต่เขาให้มา
อ่ะแล้วไป
มันกดล่างตรงไหนนี่หรอตรงนี้หรอ
สองพอนะคะ เอาละพอละ
เขาบอกให้แน่นอะ
นั่นแหละมัดมากเดี๋ยวมันกินผมค่ะไปกินนะคะ
มันไม่ดีอะถึงมันไม่ต้องตัดยางจะออกมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โดนแน่
แล้วตัดวันอาทิตย์ด้วยประเด็นทำงานวันจันทร์อ่ะนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ข้างใน เดี๋ยวเราจะกรอกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปด้วยค่ะแล้วก็ส่งไปตามที่อยู่ของมูลนิธิ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นมูลนิธิไว้ให้ตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ลิงก์ไป มูลนิธิบริจาคเส้นผมไว้ตรง description box นะคะเผื่อผู้ที่สนใจค่ะ
แต่ว่าเขาต้องมี
อ๋อแต่ว่าจะต้องสมทบทุนค่าทำวิกด้วยขั้นต่ำ350 บาทนะคะ เพราะว่า ไม่ควร ส่งผมไปอย่างเดียว เพราะว่าการทอวิกแต่ละครั้งอะค่ะมีค่าใช้จ่ายสูงมาก
หลายพันบาท
ค่ะหลายพันบาทเลย เราก็ควรจะส่งค่าสมทบทุนค่าทอวิกไปด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวลองกดลิงก์ข้างใต้นี้ดูนะคะ เขารอบที่1ของปีนี้ค่ะหมดวันที่31มีนาคม2562 ถ้าเกิดใครจะส่งก็ต้องรีบๆไปติดต่อทางมูลนิธิแล้วนะคะ
นี่ใครบอกว่าน้องเมี้ยวเหมือนเชอปรางและตอนนี้
ยังมีใครบอกว่าเราเหมือนเชอปางไหมคะ ตอนนี้เราเหมือนใคร
ตอนนี้นี่
<laughs> คอมเมนต์กันมานะคะ
โอ้ยตอนนี้นี่แบบว่า โอ้ย
ไปแล้วทุกคน
ค่ะสวัสดี
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ลองดูค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ